สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่องหลังไมค์เศรษฐกิจไทย ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆ ว่ามีข่าวอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น รบกวนช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน และถ้าพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ
วันนี้เรามีความเคลื่อนไหวที่แรงมากในตลาดหุ้นไทยค่ะ หุ้นของ KTC ร่วงลงแรงถึง สิบสี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงไป ห้า บาท ตอนนี้อยู่ที่ระดับราคา สามสิบจุดเจ็ดห้า บาท ส่วนหุ้นของ XPG เองก็ไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ ร่วงลงถึง สิบสี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ลดลงไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาท ตอนนี้ราคาปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง บาทค่ะ คุณกันหทัยศรัทธาซึ่งเป็นนักกลยุทธ์การลงทุน จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทย ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า การที่หุ้นของ KTC กับ XPG ดิ่งลงแรงแบบนี้ เป็นเพราะปัจจัยเฉพาะตัวนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับภาพรวมของเศรษฐกิจหรือข่าวใหญ่ที่กระทบโดยตรง ซึ่งจากการตรวจสอบกับทางบริษัทก็ยังไม่พบพัฒนาการอะไรใหม่ที่เป็นสาระสำคัญค่ะ ในฝั่งของ KTC เองเขาคาดว่ารายได้จากสินเชื่อจะต่ำกว่าที่ตั้งเป้าไว้ตอนแรก เพราะภาพรวมเศรษฐกิจช่วงนี้มันยังดูซบเซาอยู่ การใช้จ่ายของคนทั่วไปก็ยังไม่ฟื้นเต็มที่ทำให้การขยายสินเชื่ออาจจะยังไม่ได้ตามเป้า แต่ถึงอย่างนั้น KTC เองก็มีการบริหารจัดการต้นทุน และควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วตัวเลขกำไรของบริษัท ไม่น่าจะน่ากังวลมากขนาดที่จะทำให้ราคาหุ้นร่วงหนักขนาดนี้เลยค่ะ ทางคุณกันเองก็เลยมองว่าการร่วงลงไปถึงฟลอร์ในวันนี้ ไม่น่าจะมาจากเรื่องพื้นฐานของบริษัทโดยตรง น่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกอื่นมากกว่า เช่นการ force sell ที่เกิดขึ้นในระบบบัญชี margin ที่ยังค้างอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่หลายคนตั้งคำถามว่าเกี่ยวข้องกับราคาหุ้นหรือไม่ อีกเรื่องที่ถูกพูดถึงก็คือการขายหุ้นออกของผู้ถือหุ้นใหญ่ ที่ตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ ยังไม่มีการเปิดเผยว่ามีการขายออกจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่ข่าวลือในตลาดกันแน่ นอกจากนี้ทั้งสองหุ้นก็คือ KTC กับ XPG ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยนะคะ พอหุ้นหนึ่งมีแรงเทขาย อีกตัวก็เลยโดนหางเลขตามไปด้วย ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อว่าสุดท้ายแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นจริงไหม หรือเป็นแค่ความผันผวนระยะสั้นค่ะ สำหรับนักลงทุนที่ถืออยู่หรือกำลังมองจะเข้าซื้อ คุณกันก็ให้คำแนะนำว่า อาจจะต้องชะลอการลงทุนไว้ก่อน รอให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นอีกนิดนึง แล้วค่อยตัดสินใจ โดยตั้งเป้าราคาขายไว้ที่ประมาณ สามสิบห้า บาทนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของสถานการณ์หุ้น KTC และ XPG ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยว่า ข่าวหรือปัจจัยอื่น ๆ ที่แท้จริงอยู่เบื้องหลังการร่วงแรงแบบนี้คืออะไรกันแน่ เพราะถ้ามีความชัดเจนเมื่อไหร่ ก็จะส่งผลต่อทิศทางของราคาหุ้นในระยะสั้นถึงกลางได้เลยค่ะ ด้านความเคลื่อนไหวสำคัญจากทางกบน หรือคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ โดยล่าสุดได้มีมติในการตรึงราคาน้ำมันดีเซลเป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะคะ โดยมีการปรับเพิ่มอัตราเงินชดเชยให้กับน้ำมันดีเซลอีก สามสิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง ลิตร ซึ่งจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี หกแปด เป็นต้นไปค่ะ คุณพรชัยจิรกุลไพศาล ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ได้ออกมาให้ข้อมูลว่า การเพิ่มเงินชดเชยในครั้งนี้ จะช่วยคงราคาขายปลีกของน้ำมันดีเซลหมุนเร็วธรรมดา ให้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตรเหมือนเดิมค่ะ เหตุผลที่ต้องตรึงราคาน้ำมันดีเซลครั้งนี้ ก็เพราะราคาน้ำมันในตลาดโลกยังคงผันผวนสูงมาก โดยเฉพาะจากความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน ราคาน้ำมันดิบดูไบอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกจุดแปดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนน้ำมันดีเซลอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองหก ดอลลาร์ และน้ำมันเบนซินก็แตะ เก้าสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์เลยค่ะ นี่เป็นครั้งที่ ห้า ในเดือนเดียวที่กบนต้องออกมามาตรการแบบนี้ ซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมาคือระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน ถือเป็นเครื่องสะท้อนความตั้งใจของทางภาครัฐ ในการดูแลราคาน้ำมันให้มีเสถียรภาพ โดยเฉพาะน้ำมันดีเซล ซึ่งเป็นกลุ่มที่คนใช้กันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในภาคการขนส่งหรือในชีวิตประจำวันของทุกคนเลยค่ะ แม้ว่าเงินที่กองทุนน้ำมันจะได้รับจากกลุ่มน้ำมันดีเซลจะเริ่มติดลบ วันหนึ่งประมาณ สี่สิบจุดเจ็ดห้า ล้านบาท แต่จากน้ำมันเบนซินยังมีรายรับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งสาม ล้านบาทต่อวันค่ะ คุณพรชัยยังพูดถึงบทบาทของกองทุนนี้ด้วยนะคะว่า ถึงแม้รายรับจะติดลบบ้างจากฝั่งน้ำมันดีเซล แต่ทางกบนก็ยังยืนยันว่าจะเดินหน้าบริหารกลไกกองทุนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อควบคุมราคาพลังงานในประเทศให้มั่นคงที่สุดค่ะ และที่สำคัญกบนยังจะบริหารจัดการด้านการเงิน และสภาพคล่องให้ดี ภายใต้กรอบของกฎหมายที่วางไว้นะคะ เพื่อที่จะสามารถดูแลประชาชนได้อย่างต่อเนื่องไม่สะดุดค่ะ สุดท้ายนี้ทางกบนก็ยังยืนยันว่าจะติดตามสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกอย่างใกล้ชิด และพร้อมจะปรับตัวทันทีหากมีอะไรเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดค่ะ สำหรับข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตาอย่างมาก โดยเฉพาะในภาคการส่งออกของไทยค่ะ เพราะว่าทางคุณคงฤทธิ์จันทริก ซึ่งเป็นผู้อำนวยการบริหารของสรท หรือสภาผู้ส่งออก ได้ออกมาให้ข้อมูลไว้ว่า ถ้ามีการปิดช่องแคบฮอร์มุสจริง ๆ ประเทศไทยเรานี่แหละค่ะที่จะได้รับผลกระทบไม่น้อยเลย ท่านบอกว่าตอนนี้ทางสรทกำลังประเมินสถานการณ์ไว้อย่างใกล้ชิด เพราะถ้าช่องแคบฮอร์มุสปิดจริง พอร์ตหลักที่เราส่งของไป เช่น พอร์ตเจเบลอาลี โดฮาหรือดัมอัม อาจจะต้องปิดเส้นทางกันหมด แล้วเส้นทางขนส่งจากภูมิภาคนี้ไปยังชายฝั่งบ่าวก็จะหยุดชะงักทันที ซึ่งแน่นอนว่าไทยจะโดนผลกระทบจากเรื่องนี้ด้วยแน่ๆค่ะ จากข้อมูลปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเราส่งออกไปภูมิภาคตะวันออกกลาง อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมด ซึ่งถ้าเส้นทางนี้ปิด การส่งออกทั้งปีนี้อาจจะไม่เติบโตได้เลย แต่ที่น่าห่วงยิ่งกว่าคือฝั่งการนำเข้า เพราะเรานำเข้าจากตะวันออกกลางมากถึง เก้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะน้ำมันดิบกับปุ๋ย นี่แหละค่ะที่จะกระทบหนักที่สุด ในช่วง ห้า เดือนแรกของปี หกแปด ประเทศไทยนำเข้าน้ำมันดิบจากสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ จากซาอุดีอาระเบีย สิบสองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ และจากกาตาร์อีกประมาณ สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว สาม ประเทศนี้มีสัดส่วนมากถึง ห้าสิบหกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันดิบที่ไทยนำเข้าทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนของปุ๋ยก็ไม่เบาเลยนะคะ ไทยนำเข้าปุ๋ยจากตะวันออกกลางสูงถึง สี่สิบสองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยซาอุดีอาระเบียเป็นเจ้าหลักเลยค่ะ ที่สัดส่วนเกือบ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือกาตาร์ จอร์แดน โอมาน และบาห์เรนค่ะ ผลกระทบที่จะตามมาก็คือภาคการเกษตรกรรมของไทยจะเจอแรงกดดันต้นทุนสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะราคาปุ๋ยอาจจะขยับขึ้น แล้วก็จะส่งต่อไปถึงราคาสินค้าเกษตรที่อาจจะปรับขึ้นยาก เพราะต้นทุนมันสูงมากจริงๆค่ะ ทางสรทก็เสนอแนวทางแก้ไขไว้ด้วยนะคะ เช่นการเปลี่ยนไปหาแหล่งนำเข้าน้ำมันจากที่อื่น เช่นสหรัฐอเมริกา เพิ่มปริมาณสต็อกน้ำมันให้มากขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีความท้าทายอยู่บ้าง เพราะหลายประเทศมีสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอยู่แล้ว และน้ำมันแต่ละแหล่งก็มีคุณภาพต่างกัน ทำให้ต้องปรับสัดส่วนผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมด้วย ในด้านพลังงานทางสรทยังแนะนำให้เพิ่มการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปทั้งในบ้านเรือนและโรงงาน เพื่อช่วยลดการพึ่งพาพลังงานจากน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติในระยะยาว นอกจากนี้ยังเสนอให้เพิ่มแหล่งนำเข้าปุ๋ยจากที่อื่น เช่น รัสเซีย จีน มาเลเซีย ลาว และบรูไน เพื่อลดการพึ่งพาตะวันออกกลางด้วย ในด้านการขนส่งก็มีข้อเสนอให้ใช้ท่าเรือรอง อย่างท่าเรือเจด้าในซาอุดีอาระเบีย หรือท่าเรือซาลาลาในโอมาน แล้วขนส่งทางบกต่อไปยังจุดหมาย แต่ต้องเตรียมหารือกับผู้ขนส่งล่วงหน้า รวมถึงดูเรื่องพิธีการศุลกากรและค่าใช้จ่ายต่างๆให้รอบคอบค่ะ แต่สุดท้ายแล้วสรทก็ยืนยันว่า ณ ตอนนี้ยังไม่มีการปิดเส้นทางเดินเรือใดๆ ทุกอย่างยังคงดำเนินต่อไปได้เป็นปกติค่ะ เรือส่วนใหญ่ที่ประจำเส้นทางยังให้บริการอยู่ แต่ก็มีบางสายที่ไม่รับงานเข้าภูมิภาคเปอร์เซียกอล์ฟแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่ออย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหลังไมค์เศรษฐกิจไทย อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ